ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาตีผึ้งแล้วนะ อยู่ในป่าหลังบ้านเลยครับ มาลงไม่รู้เรื่องเลยครับ พาไปดูนะครับ ก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเข้าไป ไปดูหลังกันก่อนนะครับ หลังใหญ่ครับ มาลงหลังบ้านไม่รู้เรื่องเลยครับ ดีนะพี่ชายผมเดินเข้ามาดู อย่างนั้นนะ ไม่รอด ไปถึงแล้วครับ ยุงก็เยอะป่านี้ นี่ครับ หลังใหญ่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
Okay.
หลังใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ไม่สูงเลยครับ นี่ครับ
ได้นะพึ่งอย่าไป
โอเคครับ รอลุ้นพร้อมกันนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ
ดุอยู่นะ
เอาเรื่องนะครับ
มีดุไหม
ครับ ดุอยู่นะครับ
รถไม่ค่อยทำงานเลย พบควันออกไหม
พอได้อยู่ แกะก็ได้ตรงนี้ครับ โอ้ดุจริงวะ ครับก็ขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ
เจอคู่นะครับ
อ่ะเลย เอาขวดน้ำฝั่งนู้นให้ดูกัน ฝั่งนี้มันจะฝ่อสักหน่อยครับ
ครับดูกับน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็ปิดตาครับ หลังเกาะมาพักนึงแล้วครับ นี่ครับโอเค
ครับ นะครับ จะได้ครับโอ้โห ฝั่งนี้เกสรเยอะสักหน่อยครับ เลาะเกสรฝั่งนี้อีกนะมึง
เกสรโคตรเยอะ
เกสรอย่างเยอะเลยครับ
กินได้ ตรงนี้ต้องฝ่อ
ฝ่อซะเยอะครับฝั่งนี้ฝั่งนู้นยังปิดตาอยู่นะครับ สวยอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่เกาะอยู่หลังบ้านเลยนะครับ ไม่ไกลเลยครับ ฝั่งนี้อีกหน่อยวะเนี่ย เฮ้ย ฝั่งนี้อีกหน่อยวะเกสรน่ะ ตรงเหลืองๆอ่ะ
เห็นเห็น
มีปะ
ไม่เห็นละ
ไม่มีแล้ว นั่นน่ะ มันผสมไม่ดีเลยเกสรนะ รังเราก็ไม่เอานะครับปล่อยไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะได้รอบสองต่อนะครับ เดี๋ยวดูน้ำหวานฝั่งนู้นนะครับ พอได้อยู่ครับสักขวดหนึ่งครับ
ไงนะ
นี่ครับขวดสองขวดได้ครับ
ครับ ถังเนี่ย
จะได้เลยครับฝั่งนู้น
ตาสวย
โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปข้างล่างอีกทีนะครับ รังเราก็ไม่เอานะครับปล่อยไว้เหมือนเดิมครับ โอเคครับแล้วก็มาสรุปหัวน้ำนะครับ นี่ครับ พอได้ครับขวดหนึ่งน่าจะได้ครับ ไม่เยอะนะครับแต่พอได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ เจอรังต่อไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ